สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาใช้งาน Botnoi for Education กันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะสถานศึกษาของเรานะครับได้รับความอนุเคราะห์จาก Botnoi Voice ครับมอบ Point ให้กับครูผู้สอนจำนวน 15,000 Point และผู้เรียนจำนวน 3,000 Point ครับ โดยมีเงื่อนไขว่าเราจำเป็นจะต้องล็อกอินเข้าใช้งานด้วยอีเมล สถานศึกษาของเรานั่นเองนะครับ ที่เป็น .ac.th สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้เราไปที่เมนูเข้าสู่ระบบครับ แล้วคลิกไปที่เมนูเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล จากนั้นนะครับให้คลิกเมนูคำว่าลืมรหัสผ่านครับผม ทำการกรอกข้อมูลอีเมล ตรงนี้เน้นย้ำนะครับ ว่าจะต้องเป็นอีเมล ของสถานศึกษาเท่านั้นนะครับ ที่เป็น .ac.th ท่านใดที่ไม่ทราบหรือจำไม่ได้นะครับ สามารถติดต่อแอดมินของสถานศึกษาของท่านได้ครับ จากนั้นกดคลิกคำว่าลืมรหัสผ่าน ระบบก็จะส่งอีเมลในการกู้คืนรหัสผ่านเนี่ยไปที่อีเมลที่เราได้แนบไว้นะครับ กดคลิกปุ่มเข้าใจแล้ว แล้วก็กลับไปเปิด mailbox ของเรานะครับ ไปที่ Gmail สังเกตว่าจะมีอีเมลจาก Botnoi ส่งมาให้เรานะครับ ให้ Reset Password ให้เรากดคลิกเข้าไปครับ ทำการกดคลิกลิงก์ตัวนี้นะครับ ยาวๆตัวนี้เลยนะครับ เพื่อทำการ Reset Password ตัวของ Account Botnoi ครับ แล้วเขาก็จะให้เราทำการ กำหนดรหัสผ่านใหม่เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารหัสผ่านที่ตั้งใหม่นี้เนี่ยสามารถตั้งรหัสใหม่เลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นรหัสเดียวกับอีเมลของเราก็ได้เช่นกันครับ เมื่อทำการ กำหนดรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กดคลิกคำว่าลืมรหัสผ่านครับผม ระบบก็จะบอกว่าทำการรีเซ็ตรหัสผ่านเสร็จแล้วครับ ให้เรากดคลิกไปที่ไปยังหน้าเข้าสู่ระบบ จากนั้นก็พิมพ์อีเมลสถานศึกษาของเราลงไปเลยนะครับ อีเมลเดิมของเรา แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราเพิ่งตั้งเมื่อสักครู่นี้ครับผม ให้กดคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขามีแบบสอบถามมาแบบนี้นะครับ ก็ให้กดตอบคำถามเข้าไปครับ เราจะได้ point เพิ่มถึง 1,200 point เลยนะครับ เลือกนะครับผม ประมาณ 3 คำถามครับ นะฮะจะได้ 1,200 point เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ยอมรับนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เราจะได้ point ทั้งหมด 16,300 point ซึ่งเดิมเนี่ยเป็น point จาก Botnoi ให้เรามาเนี่ย 15,000 point แล้ว แล้วก็ได้จากการตอบคำถามอีก 1,200 point แล้วก็ได้แถมมาอีก 100 point ครับ สำหรับใครที่เข้าใช้งาน Botnoi ในช่วงเวลานี้นะครับ มันจะมีแคมเปญของ Botnoi อยู่ครับ ก็คือในทุกๆวันครับ Botnoi เขาจะส่งจดหมายมาให้เราในกล่องข้อความอันนี้เลยครับ ให้เรากดคลิกที่กล่องจดหมายเข้าไปทุกๆวันเลยนะครับ เขาจะให้โค้ดมานะครับ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยนะครับจะได้ point เนี่ยวันละ 100 point จาก Botnoi เช่นกันครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ให้กดคลิกไปที่ใช้คูปองครับ และนำโค้ดที่เขาให้มาใส่ในช่องนี้ครับผม และกดคลิกคำว่ายืนยันครับ เท่านี้นะครับ point ของเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการใช้งาน Botnoi Voice for Education ครับผม สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Botnoi นะครับที่มอบ point ให้กับคุณครูจำนวน 15,000 point และนักเรียน 3,000 point นะครับ ขอให้ใช้ AI Text to Speech ของ Botnoi อย่างมีความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับโดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม